เพราะผมผ่าตัดใหญ่ ลำไส้อักเสบเฉียบพลันนะ
อืม
ผ่าเสร็จก็กลับไปอยู่บ้าน
อืม
ได้ปีกว่าๆปีประมาณ
ครับ
2-3 เดือน เราก็ทำมาหากินอะไรไม่ได้ครับนอนอยู่ในเตียงอย่างเดียว
อืม อืม
เวลาลุกเข้าห้องน้ำก็เดินหน้า2 ก้าวถอยหลัง3 ก้าวบางทีก็เซบ้างบางทีก็ต้อง ยืนเดินตามฝาไปครับ
อืม
แล้วเข้าห้องน้ำผมกินไป ยังไม่ถึงครึ่งกล่องดี
อืม
หลังจากที่ผมเดินเข้าห้องน้ำได้เดินไปต้องหยุดแล้วก็ต้องจับฝาแล้วต้องเดินให้มันนิ่งแล้วก็ค่อยเดินตามเดินใหม่ หลังจากนั้นมากินได้ไปครึ่งกล่อง
ครับ
ผมลุกจากเตียงเนี่ยผม เดินเข้าห้องน้ำนี่ผมก็ยัง ไม่สงสัยตัวเองนะยังไม่นึกออกว่าตัวเองไปได้ยังไงนะ
อืม
พอไปกลับไปกลับมาหลายครั้ง
อืม
แฟนผมก็บอกว่าเอาพี่ไปห้องน้ำมาแล้วเหรอเอาไปมาแล้วเฮ้ยไม่ทำไมยังไงนะครับ
อืม อืม
เมื่อก่อนผมเดินงุ่มง่ามงุ่มง่ามผมจะถึงห้องน้ำครับผมก็เลยสงสัยตัวเองเอ๊ะเราเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่าทีนี้ตื่นขึ้นมาเข้าห้องน้ำประมาณตี
ซึ่งมันไม่เหมือนซึ่งมันไม่เหมือนเมื่อก่อนละ อืม
1ตี 2อย่างท่านอาจารย์ว่า
ครับ
เดี๋ยวเราเข้าห้องน้ำเอ้าเราก็เดินมันเดินคล่องจริงๆนะเนี่ย
อืม
2-3 วันผมรู้สึกว่าผมสบายตัวมาก
อ่า
สบายตัวเหมือนมีแรงอ่ะอยากทำนู่นอยากทำนี่อยากเดินไปนั่นไปนี่อ่ะ
ครับ
ทีนี้ก็เลยไปดูสวนกล้วยสวนสับปะรด
โอเค
หมูไปตัดสับปะรดนี่ถุงสะพายถุงปุ๋ย ยูเรียครับ
อ่าเราเห็นว่าไส้เราเนี่ย
เราพายได้สะพายได้คือร่างกายเรารับได้แล้ว
อืม ครับตอนนั้นจนถึงตอนนี้เรื่องของไส้ของพี่เป็นยังไงบ้างตอนนี้
ตอนนี้รู้สึกว่า 90%
อืม
เกือบ 100% แล้วครับเพราะว่า
อืม
หลังจากนั้นก็ขับรถได้ตะเวนอีสานได้
อืมกินงาดำมากี่กล่องครับ
ตอนนั้นผมกินยังไม่ถึงได้กล่องแต่ตอนนี้กินประมาณ2 เลมอนแล้วครับ
โอเคโอเค